โอเคครับ สวัสดี
นี่ครับเร็ว
สวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามารีวิวขนม อี พี สองนะครับ นี่นะครับ คีคีมิโอครับ ขนมคีมิโอ
ไม่ไม่ใช่มึงอ่านผิด คาเมโล ฮะไงเนี่ย
กล้อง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 ไม่โฟกัสว่ะ นี่ครับคีมิโอนะครับ อันนี้เป็นรส
กูบอกว่าคาเมโล
คีมิโอ
เฮ้ยมึงเถียงกูอ่ะเนี่ย ครีมโอครีมมิโลพ่อมึงเขาอ่านครีมโอไอ้บอส
เหรอไหนวะ ไหนวะ
ขามุย
เฮ้ยเฮ้ยไป กูรีวิวอยู่ไอ้เหี้ยกูไอดอล
ขามุยขามุย
กูกูเด็ดไอดอลเลย นี่เป็น คีมิโอโชโค่พัทนะครับ
กูบอกครีมโอไอ้บอสไอ้เหี้ย
อันนี้ผมให้เด็กขอทานมาแล้วนะครับ เด็กขอทานขออันหนึ่งครับหยองมารีวิวดิเอาเอาไปกินกินที่นึงรีวิวกล้องเลยเอาเอาอันนี้อันนี้ รีวิวกล้องเข้าไปในกล้องรสชาติเป็นไง
อืม
อธิบายเลยอธิบายในกล้องอธิบายในกล้อง
หมาไม่แดก เรามากินกันเลย
ครับอันนี้เป็นรส
ไอ้เหี้ยขนมเหี้ยเนี่ยไอ้ฝันมาก
มะพร้าวนะครับอ้าวมันหมดอายุครับอ้าวขอโทษครับ
มึงดูปัดนะอย่างนี้มึงดูปัด
หยอกหยอกหยอกครับหยอกหยอก แล้วมันหมดอายุที่ไหนก็ไม่รู้มีหรือเปล่าวะ
นี่
ไหนวะ
อ้าวไอ้เหี้ยหาไม่เจอไอ้บอสว่าอายุ
มันจะไม่มันจะอยู่ตามซอกข้างหน้า ก็เนี่ยครับขนมหน้าตาเป็นหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยครับ
บอสบอส หมดแล้ว
หมดแล้วช่างแม่งไม่แดกละอืม
อืมโอ้ยคี
สปอนเซอร์คีมิโอเข้าได้นะครับ
กูบอกครีมโอ
คีมิโอ
ครีมโอเตี่ยมึงอะเขาด่าอ่านอ่านนะครับ ได้ไหม ครีมโอเห็นป่ะ มึงอ่านไง มึงอ่านไงครีมโอเขาอ่านอ่านไงคุณผู้ชมนะครีมโอเห็นไหมครีมโอ
นี่ เฮ้ยเขาจะเป็น อ๋ออันนี้เป็นไฟครับ C R E C
มึงเป็นมึงเป็น
โอ้ยที่
A มีคีมิโอ
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรกับโทรศัพท์ไปเจอเดี๋ยวนะ
เขาถ่ายคลิปกัน
เออเป็นทางคือยูทูบเบอร์
เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย
แค่ไอ้
เดี๋ยวฉากนี้ตัดออกนะครับเดี๋ยวมีคนมีคนมีคนเข้ามานะครับ
โอเคครับโอเคเอ้ยอิชิตันอิชิตัน
บังคับ
โอ้ยโอ้ยนี่โอ้ยโอ้ย
อิชิตันครับ
เรียบเรียบกู
เฮ้ยโทษ
นี่นะครับ
มึงต่อยกูไหม เออใจเย็นๆครับ
รีวิวรีวิว ว้าวอ๋อเมื่อกี้
ไม่ไม่ปัญญาอ่อนเหรอ
โยนทิ้งวะโยนทิ้ง
อืม
มึงไม่โยนทิ้งวะให้มันกระโดดไปกัด
มันดังเลยที่ร้านวิว
อืมเฮ้ยมือมันก็
เดี๋ยวฉากฉากฉากนี้ตัดออกนะครับฉากนี้ตัดออก
ไม่แจก
ถ่ายถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปครับ
ยูทูบเบอร์ครับ
กินเลยมั้ง
โอ้ย
อ่ะ
อืมเนี่ยเรามะพร้าวนี่ว่ะ
รีวิวหน่อยครับเป็นไงครับคุณพาย
อร่อยจนต้องกลับไปซื้อใหม่
ทำไมครับ
ไม่อิ่ม
เบาๆอยู่เลย เหี้ย
เดี๋ยวไปหากินนะไม่ติดฟัน
เฮ้ยแต่มันอร่อยครับแต่มันอร่อยสปอนเซอร์คิมิโอเขาได้แล้ว
กูบอกครีมโอ
ค่าตัวถูกๆ
นี่ก็ครีมเอ้ยมือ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 อยู่เฉยมืออยู่เฉย
สำเนียง
อืม
ตะวัน
เดี๋ยวเขานึกว่าแผ่นดินไหวไอ้เหี้ย
ตะวัน ใครยูทูบเบอร์
อ๋ออันนี้เป็นน้ำเปล่าครับ
เอากล้องเอากล้องเออ
บีบีเทคบีเทคนะครับ ใครใครที่จะสมัครเรียนก็คิดดีๆนะครับ อืม อร่อยมากครับ
อ๋อยังไงมีคนอ้าวโอ้กูมีคนแย่งของกินว่ะ
เอามือปิดไว้เลยครับ
ไอ้นี่เราลง
เฮ้ย ไอ้ห่า
โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ
เราลงแรกเลย
น้ำน้ำมันห้าคือห้าห้าคือว่า
เอาให้ดี ฮะ
ต้องเอานาน
โอเคได้ครับ
ๆอ๋อมันตกแล้วไม่ต้องหยิบ
นี่เป็นขน อันนี้เป็นขนมที่หกไปนะครับ ครับ มึงไม่มึงคายทำไมล่ะก็ต่อหน้าคนดูได้ไงล่ะ
เฮ้ยโออะไรข้อมึงมึงจะแดกก็มึงก็ไปซื้อดิ
อันนี้เป็นหวี
ไม่มีตังค์แล้ว
หวีหวีไม่มียี่ห้อนะครับน่าเป็นหวีเถื่อน เฮ้ยเอาไปให้กูถ่ายคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไร
กูตัวเต็ง แล้วมารีวิวทีน้ำเปล่าอันนี้คือน้ำเปล่า
นอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ภาพหลุดภาพหลุด
หนาว่าไงครับ
โอ้เออิชิตันอร่อยมาก
สปอนเซอร์สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว โอ้ย
รีวิวรีวิวหน่อยดิรีวิวรสชาติหน่อย
อืม อ่าจ้า
เรามากินกันเลย
เป็นไฟเป็นไฟ
โอเคอร่อยครับอร่อยหาซื้อกันก็ได้สิบห้าบาท
เรามากินกันเลย
นี่เป็นไฟรสชาติหมาไม่แดก
เฮ้ยเบาๆเบาๆอ๋อเดี๋ยวได้อะไร
เฮ้ยอยากได้อร่อยอร่อยอร่อย
กิน
เบาๆแต่เย็น
กินเป็นไฟ <laughs> กินเป็นไฟไม่อิ่มแก้ไขยังไงไปดูกันเลย
ๆเป็นเหี้ย
แดกอะไรครับ กินอะไรครับ กูถามมึงก็แดกเฮียอะไรอยู่
อะไรไม่รู้
ไม่อ่านละไอ้เหี้ยเออ
อ่าน
เจเล่
เจนเล่บิวตี้
อันนี้เป็นเจเล่ครับอันนี้ทำจากอินเดียนะครับมันนี้ภาษาอินเดียนะ
อินเดียไม่แห้ง
อันนี้น้ำเปล่าบีเทคนะครับ ค่อนข้างที่จะ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วกัน เหี้ยเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลย อันนี้นะครับ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้นะครับก็
บอสบอส
เอาดิมา
อันนี้มีสมาชิกเข้ามาใหม่นะครับ ทักทายทักทายนะครับ
ไปอ่ะ
ถ่ายคลิป YouTube ลง YouTube
อร่อยไหม
รีวิวเฟรนช์ฟรายหน่อยรสชาติเป็นไง
รีวิวรสชาติเป็นไง ไม่อร่อยบอกว่าอร่อยถูกใจ
อาหารสามดอ
ฮะดังๆหน่อยดังๆหน่อยครับ
สามดอก
อร่อยครับ
อร่อยจะต้องกลับไปซื้อใหม่
ทำไมวะ
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
โอเคครับก็ เอาคลิปหกนาทีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคลิปแล้วทำทำกินอะไรวะ ข้างหลังเราอุ้ยติดใครไม่รู้
นะครับ
อันนี้
รีวิวไว้
วออีนะครับ
ไอ้เหี้ยไว้
เออวออีนะครับ นี่เป็นขนมอ่ารส วอฟเฟิลนะครับ คุกกี้
คุกกี้ครีมไหนวัฟเฟิลมึง
นี่วอฟเฟิลเนี่ย
มันไว้วัฟเฟิล
เนี่ยอันเนี้ยมันหักมาอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับอันนี้หักมาเป็นล็อกมาให้เลย
รสคุกกี้ครีม มันไม่เราเป็นล็อกอะ
เนี่ย
มันไม่ได้เป็นล็อกมึงหักเมื่อกี้อะ
เฮ้ยไปแกะทำไมไม่ใช่ของตัวเองเอาไปเลย
ของใครอะ
กู
เอาแดก
อะไรอะ
ถ่ายดิถ่ายดิ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรา ตัวเอง
ไม่เท่หรอก
แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับชอบกดไลค์กดติดตามช่องเจิดบุตรเทพนะครับ เฮ้ย
ถ้าคุณลุกไปคือจบอ่ะ
ปิดคลิปหน่อย เอาไว้ก่อนครับสวัสดีครับ